วันนี้ช่างโมทย์พามาเที่ยวถ้ำวัดเขาเข็มทิศนะครับเนี่ยบัดนี่ประตูทางเข้าวัดนะครับ ประตูเข้าวัด นี่ก่อนก็ถึง วัดเขาเข็มทิศนะครับ มันมีตำนานอยู่นะครับ วัดเขาเข็มทิศนะครับ คนที่เข้าไปแล้ว
อันนี้ทางเข้านะครับที่ทำก่อสร้างกำลังจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ
เมื่อก่อน ยังไม่มีวัดนะเข้าไปแล้วหลงทางออกไม่ได้เลยนะครับ กำลังจะเสร็จอยู่สมบูรณ์นะครับ ดูความสวยงามครับ ดูความสวยงาม ช่างมืออาชีพนะครับ สั่งตรงมาจากไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวดูฝีมือครับ อาจารย์ท่านจะออกแบบเองเลยนะครับ อาจารย์ท่านจะออกแบบเองเลยนะครับ ความสวยงาม เนี่ยครับกับอันนี้มีกระไดยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ ต่อเติม ไปเรื่อยๆนะครับ ความสวยงามมากนะครับอยู่ในถ้ำนะครับเนี่ย ในถ้ำสวยงามมากเลย ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวก็อย่าพลาดนะครับ อยู่ ตำบลวังสารนะครับอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์มาเที่ยวมาชมได้ในความสวยงามนะครับ แต่อย่ามา ตอนเทศกาลนะครับ คนจะเยอะมาก ต้องมาวันธรรมดานะครับ หรือวันที่ไม่มีเทศกาลนะครับ ดูข้างในครับ มากราบไหว้บูชาแล้ว มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ วัดเขาเรียกวัดถ้ำแก้วสารพัดนึกนะครับถ้ำแก้วสารพัดนึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็มา กันเรื่อยๆไม่ขาดสายนะครับ แต่ละวันนะครับ แต่ละวัน แต่ละวันมาประมาณนี้นะครับ มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากมีหุ่นขี้ผึ้งพระเกจิอาจารย์ ทั้ง หลายมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับหุ่นขี้ผึ้งสวยงามมากเลยนะครับ มีพระวันเกิดนะครับบูชา